ให้ลูกรอแถวนี้เหรอ เรียนที่ไหน
เรียนมกรุงเทพครับ
เอ้าจริงเหรอ
ใช่
ที่เดียวกันเลย
เอาเหรอ
เออ
ชอบสไตล์ไหน
อ๋อชอบน่ารักน่ารักคุยรู้เรื่อง
เนี่ยถ้าสมมติว่าที่14ไม่มานะกูโทษมึงเลยนะอีกู
เพราะว่า
เพราะมึงแอลแรง
ไม่ใช่เพราะว่าเขาไปแต่ลูก ไปปะ
บ้านอยู่
ใช่แม่ซื้อบ้านอยู่ที่นี่ถ่ายรูปลงไอจีอ่ะ แต่ว่าเดินทิ้ง มูแมลง ไอจีอะไร
อืม
อ่ะถ้าลูกขอไลน์ให้ป่ะ
ให้
อ่ะ แอดไปเลย
ก็ไง
ขับรถมาทำไมจะไปส่งเหรอ
อ่า
แต่ถ้าไม่ได้เอารถมากลับด้วยได้ปะ
ไม่